ดูสวัสดีครับ ผมชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาหัวโล้น ไม่รู้จะเป็นอะไร ชอบกินแต่ชาบู วันนี้ผมจะมาร้องเพลงให้ฟัง โฮโฮโฮสวัสดีเด้อท่านผู้ชมทุกท่าน ร้องเพลงให้ฟัง เวอร์ชั่นใหม่ เป็นเพลงเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ร้องเพลงเพราะๆให้ฟังเลยนะท่านผู้ชม วาชาเปอร์
ยิงมาก็ได้มานี้คนเดียวเลยนะ
พอไหมหรอครับ ถ้าพอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ผมจะสวัสดีครับลาไก่